อัปเดตล่าสุดแจกเงิน 500 บาทงวดสุดท้ายในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรวมไปถึงกลุ่มเปราะบางด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐมาพบกับบุ๋มในวันที่ 20 มีนาคม 65 นะคะ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารให้กับพี่ป้านาอาได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับใครที่อยู่กลุ่มบัตรคนจน หรือว่ากลุ่มเปราะบางเราชนะในบัตรประชาชนคอมเมนต์รายงานตัวกันด้วยนะคะก่อนไปรับชมนะคะ บุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะ เหมือนเดิมค่ะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนจะได้รับการแจ้งเตือนรับชมคลิปได้ในทุกๆวัน จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากการแจกเงินจากทางภาครัฐ และถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้บุ๋มด้วยนะคะ ค่ะสำหรับในวันที่ 1 เมษายนนี้นะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ บัตรไหนได้ 200 ได้เพิ่มเป็น 400 บัตรไหนได้ 300 ได้เพิ่มเป็น 500 นะคะงวดสุดท้ายแล้วค่ะ 1 เมษายนนะคะ คือใช้ได้ไม่เกิน 30 เมษายนนี้นะคะ สิ้นสุดโครงการ เพิ่มกำลังซื้อในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ และอีกหนึ่งมาตรการก็คือในส่วนของกลุ่มคนที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางเราชนะที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองค่ะ จะได้รับงวดสุดท้ายเดือนละ 200 บาทนะคะ ก็สามารถใช้ได้ไม่เกิน 30 เมษายน 65 นี้นะคะ ก็จะสิ้นสุดโครงการเพิ่มกำลังซื้อแล้วนะคะ และต่อไปจะมีการแจกเพิ่มเติมอีกหรือไม่ท่านก็ต้องรอฟังข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะคะบุ๋มจะติดตามข่าวสารมาให้กับพี่ป้านาอาทุกท่านแบบนี้อย่างแน่นอนนะคะเกิดว่าใครมีคำถามสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ